เห็นบ่ม่วน
มันจะไปใส่ไก่ มันกระเพื่อมไปทางไหน
เอามีลง จมจริงเนื้อ
ลง
ที่สิงลงยองซอยมันดู
จ้อย
แล้วยุพีได้สั่นหมด
ผมว่าจะไปเบิ่งอยู่หม้องนั้น
เออ
ต้องคือ นี่ไหน มันเอียนดู
ที่สิงกี่ตัวมาเบิ่งมองเนี้ยหมดเป็นตะคืออยู่วะก็ ตัวใหญ่บ่
บ่
โอ้ย
ตายอย่างเดียว ใจเย็นๆที่ลูกอุ้ย
คือแท้วะ <laughs> นี่ พูดมั้
อืม
เนี่ย
นี่มันเหนียวขี้ต้มขี้ต้ม
โอ้โหสุดยอดเลยไอ้มด
ตัวหนึ่งติงอยู่นี้
เนี่ย นั่นตัวเดียวกัน
บอ ตัวนี้มันติงก้อนตัวนี้ยังคอยบ๊อบทีหลัง
มันเหมือนกัน
มันมึงยืนแหละ
ไม่ลงมันลงไปอยู่ ใต้ขี้ดีเลยเด้ ติดกับขี้ดินแข็งเลย
พุ่นเตี่ย ตัวใหญ่เตยไปด้วยล่ะ
แสดงว่าพี่เพื่อนเราประมาณ100เลยตัว
บ่ มือที่เขาสูบเสร็จเอากลับมาผมกลับมาบ่มีห้อยผู้ใดมาลงมากวดนี่ยังจักหน่อย
มันอยู่ร้อนนี่แหละป่า
ที่ว่าผมพาลูกผมมันอยากอาบน้ำอีกเด้ แต่ว่านกกับอีกาหลายหลาย
ปลาซิว
เต็มเลย พ่ออีกเตี่ย
กระเดิดเน่า
ซ้ายซ้ายเออนั่นละพี่ว่าตรงนั้นละ
มันปลาน้อย นี่น้อยอยู่
โอ้ปวดขี้วะหมดด้วยบาทนี่กู <laughs> นี่เป็นพระเอกแล้วหมดเลยคนเดียวเลยเด้นี่ เนี่ยจัดให้คนเดียวเลยเต็มหน้าจอเลยเนี่ย2 นาทีแล้วเพียวๆเลยเด้เนี่ย เห็นบ่ ปั๊บปั๊บกันแล้วแต่มึงก็ปวด